ปลัดกระทรวงดีอีกันก่อน หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีที่ประชาชนถูกระงับบัญชีไม่เป็นธรรมนะคะ ย้ำว่าเป็นการระงับเฉพาะวงเงินโอนต้องสงสัยเท่านั้นนะ เพราะมีการจัดตั้งกลไกตรวจสอบเร่งด่วนเพื่อเพิกถอนการระงับโดยเร็วที่สุดด้วยค่ะ ทางด้านศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตนะคะ ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดีอีเป็นประธานการประชุมร่วมกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมธนาคารไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง และเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสปอทเพื่อมีการหารือแล้วก็แก้ไขปัญหาจากกรณีที่มีข่าวร้อนแรงเลย ในเรื่องของการร้องเรียนของประชาชนจำนวนมากเลยนะคะ
อืมค่ะ
ที่ถูกอายัดเงินหรือว่าระงับบัญชีเงินฝาก ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตเลย ส่งผลให้ประชาชนผู้สุจริตเนี่ยได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เห็นว่าไม่เป็นธรรม ซึ่งปลัดกระทรวงดีอีเนี่ยได้ย้ำว่ากระบวนการนี้นะคะ ไม่ใช่การอายัดบัญชีทั้งบัญชีนะ แต่ว่าเป็นเพียงการระงับวงเงินที่โอนมาจากเส้นทางการเงินต้องสงสัยเท่านั้น ซึ่งเป็นไปตามพระราชกำหนดว่าด้วยมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีเวลาตรวจสอบเส้นทางการเงิน แล้วก็สามารถนำเงินที่หลอกลวงที่ถูกหลอกลวงเนี่ยนะคะ กลับคืนแก่ผู้เสียหายได้ ซึ่งเป็นการระงับเฉพาะวงเงินที่ถูกโอนเข้า ไม่ใช่การระงับบัญชีทั้งหมด อันนี้ท่านเน้นย้ำเลยนะ
ค่ะ
เว้นแต่ว่ากรณีที่มีหมายอายัดหรือว่าตำรวจสั่ง หรือว่ามีคำสั่งจากปปง ซึ่งเป็นอำนาจตามกฎหมายอื่นก็สามารถระงับทั้งบัญชีได้สำหรับมติในที่ประชุมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการจัดตั้งกลไกตรวจสอบแบบเร่งด่วน เพื่อมีการแยกผู้บริสุทธิ์ออกจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดแล้ว ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วว่าไม่พบความผิดปกติสปอท.ก็จะมีคำสั่งให้ธนาคารเพิกถอนการระงับธุรกรรมชั่วคราวโดยเร็วเลย ซึ่งจะเริ่มดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ปลดระงับไปแล้วหลายกรณีนะคะ แล้วก็จะมีการเร่งรัดให้ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบมากที่สุด ทีนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันบ้างดีกว่าเนี่ยสดๆร้อนๆเลยนะคะ เขาบอกว่ามีการเอ่อให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยลดระยะเวลาการปลดการระงับให้เร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องรอถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือว่า เจ็ด วันแล้ว ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นธนาคารพาณิชย์จะตรวจสอบข้อมูลของผู้ได้รับผลกระทบที่ได้จากสปอท.ไม่เกิน สอง ชั่วโมง
ค่ะ
ซึ่งจะมีการเช็ควันละ สาม รอบ เพื่อให้สปอท.เนี่ยประมวลผลไม่เกิน สอง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะส่งกลับที่ธนาคารพาณิชย์ของเรา เพื่อเป็นการปลดระงับธุรกรรมโดยเร็วที่สุดภายใน หนึ่ง วัน หรือว่าไม่เกิน สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อรอบ
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็แบบที่สองนะคะ เร่งปรับการแจ้งผู้ถูกระงับธุรกรรมให้มีความชัดเจนมากขึ้น ถึงลักษณะการถูกระงับ แล้วก็สิ่งที่ผู้ได้รับผลกระทบนั้นที่จะต้องทำต่อ แล้วก็เป็นมาตรฐานยิ่งขึ้น โดยธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะแจ้งกับลูกค้าก่อน เพราะว่าก่อนหน้านี้มีดราม่าว่าก่อนที่จะระงับวงเงินเนี่ย อย่างแม่ค้าขายทุเรียนเนี่ยไม่มีการ รับ message หรือว่าไม่มีการได้รับข้อความจากธนาคารเลยว่าจะมีการระงับเงินนะ หรือว่าบัญชีของคุณเนี่ยเป็นบัญชีผู้ต้องสงสัย
อืม ค่ะ
ทีนี้ทาง เอ่อ สปอท แล้วก็ทางธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็มีการร่วมไม้ร่วมมือกันบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งลูกค้าและว่าจะมีการระงับธุรกรรมชั่วคราวหรือระงับวงเงินใดๆก็ตาม ซึ่งจะส่งผ่านช่องทางการติดต่อของธนาคารก็ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส เองหรือว่าจะเป็น call center ที่โทรมา
ค่ะ
ซึ่งจะเริ่มภายในเดือนกันยายนนี้ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของธนาคารแต่ละธนาคารด้วยนะคะ ซึ่งเวลานี้เนี่ยทุกฝ่ายทุกฝ่ายเลยพยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้ได้รับความแก้ไขได้เร็วที่สุด แหมตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็น
อืม
call center เองบัญชีม้าเองนี่ก็ก็โอ้โหก็ต้องก็ต้องแก้ไขเหมือนกัน
อืมค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลหรือว่านายกหนูของเราเนี่ยนะคะ ก็สี่เดือนนี้ต้องแก้ไขปัญหาหลายอย่างเลย แล้วก็มีหลายๆคนกังวลเรื่องโครงการคนละครึ่งด้วย เพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าก็ต้องรับเงินโอนเหมื่อนกัน
ใช ค่ะ
ซึ่งทางนายกเนี่ยก็บอกว่าบัญชีม้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ แล้วก็เป็นโจทย์ใหม่ที่รัฐบาลต้องตามให้ทันด้วยนะคะ แต่แน่นอนว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยท่าน
ค่ะ อืม
นายกหนูก็มีแน่นอน
มีแน่นอน
แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูโจทย์ในเรื่องของบัญชีม้าก่อน
ค่ะ
อ่ะและในเรื่องของสีของบัญชีม้าอัปเดตยังไงบ้างคะน้องเม่น
ค่ะหลายท่านได้ยินเนาะในช่วงนี้เนี่ย
อ่าบัญชีม้าดำม้าเทาเออเป็นยังไงเอ่ย
ม้าดำ ม้าเทาเทาเข้มนะคะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เขาได้มีการจัดลำดับบัญชีม้านะคะ โดยแบ่งเป็นกลุ่มสีค่ะ
ค่ะ อืม
โดยบัญชีม้าดำเนี่ยคือบัญชีที่มีความเสี่ยงสูงสุด เป็นบัญชีที่มีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินโดยตรง เจ้าของบัญชีมีความผิดแน่นอนค่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วจะเป็นม้าดำ
ค่ะ
ส่วนม้าเทาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นม้าเทาอ่อนแล้วก็ม้าเทาเข้ม
อืม
ม้าเทาอ่อนเนี่ยคือบัญชีที่มีผู้เสียหาย แต่ยังไม่มีการแจ้งความหรือว่าอยู่ในระหว่างการติดตามพฤติกรรมค่ะ ส่วนม้าเทาเข้มนะคะ เป็นบัญชีที่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้ว แต่ยังไม่มีการไม่ยังไม่มีหมายอายัดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ธนาคารเนี่ยจะระงับยอดเงินต้องสงสัยเอาไว้ก่อน ส่วนม้าน้ำตาลนะคะ ก็เช่นเดียวกันแบ่งเป็นม้าน้ำตาลอ่อนและก็ม้าน้ำตาลน้ำตาลเข้ม ม้าน้ำตาลอ่อนเนี่ยเป็นบัญชีที่ธนาคารแค่สงสัยนะคะ ว่าอาจจะเป็นบัญชีม้าและอยู่ในระหว่างการเฝ้าระวัง
อืม
ส่วนม้าน้ำตาลเข้มเนี่ยคือบัญชีที่ธนาคารตรวจพบพฤติกรรมผิดปกติ เข้าข่ายต้องสงสัยว่าเป็นบัญชีม้า และมั่นใจว่ามั่นใจพอนะคะ ที่จะแจ้งตำรวจค่ะ
ค่ะ
ก็ไล่ลำดับลงไปนะ จากม้าน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้ม ม้าเทาอ่อน ม้าเทาเข้ม แล้วก็ม้าดำค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการจัดลำดับม้าบัญชีม้า
อืม
นะ ส่วนจริงๆเนี่ยตอนนี้ที่คุณไอวรินบอกว่ามีหลายหน่วยงานที่พยายามจะเข้ามาแก้ไขเรื่องของการที่อายัดบัญชีนะคะ
ค่ะ
หนึ่งในหน่วยงานที่เข้ามาแสดงความเป็นห่วง แล้วก็แนะนำแนวทางแก้ไขปัญหานะคะ นั่นก็คือทางคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและคณะกรรมาธิการกฎหมายวุฒิสภาค่ะ ก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีที่มีการอายัดบัญชีธนาคาร ก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาบอกว่าขอชื่นชมหน่วยงานต่างๆ ที่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาบัญชีม้า แต่ว่า กลับกลายเป็นว่าส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากขึ้น แม้ว่าการอายัดจะเร็วนะคะ เป็นการยับยั้งผู้กระทำความผิดได้ทันที แต่ว่าในกรณีกลับกัน กลับส่งผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์และก็ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ ทางกรรมาธิการร่วมนะคะ จึงเสนอแผนการแก้ไขปัญหา สาม ระยะ ก็ประกอบไปด้วยระยะสั้นเนี่ยกำหนดการกำหนดการระงับบัญชีให้รัดกุมเป็นธรรม
ค่ะ
โดยใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งประกอบกัน ระยะกลางนะคะ ให้หน่วยงานทำงานร่วมกันกับสถาบันการเงิน และก็แพลตฟอร์มทางการเงิน เพื่อตรวจสอบข้อมูลบัญชีม้าจากต้นทาง และในระยะยาวค่ะ ควรมีแพลตฟอร์มกลางในการตรวจสอบบัญชีม้า ประชาชนเนี่ยจะได้เข้าถึงฐานข้อมูลกลางเพื่อตรวจสอบ รวมทั้งแจ้งข้อมูลกับหน่วยงานทางภาครัฐ ในช่องทางดิจิทัลนะคะ เพื่อส่งต่อข้อมูลได้อย่างรวดเร็วด้วยค่ะ ทางคณะกรรมการร่วมนะคะ ก็ได้บอกว่าการปราบปรามเนี่ยมีความจำเป็นจริงๆ แต่ว่าต้องไม่สร้างความเสียหายให้กับภาคธุรกิจนะคะ
อืม
และทางกรรมาธิการเนี่ยจะทำหน้าที่ส่งเสริมระบบเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อการอำนวยความสะดวกให้กับภาคธุรกิจ และจะช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยเดินหน้าได้อย่างมั่นคงต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการ เอ่อ ถูกระงับเนี่ยให้แจ้งปลดล็อกได้เลยที่ หนึ่งสี่ A เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ค่ะ
นะคะ สามารถตรวจสอบไวสุดภายใน สี่ ชั่วโมงเลยนะคะก็สามารถกดไปที่
ค่ะ
เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง กด สอง โดยแจ้งชื่อธนาคาร เลขบัญชี เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ โดยระบบเนี่ยจะทำการตรวจสอบและปลดล็อกเร็วที่สุดภายใน สี่ ชั่วโมง แล้วก็ช้าสุดภายใน หนึ่ง วันค่ะน้องเม่น
ค่ะ ก็เป็นการหาทางแก้ไขปัญหาเนาะ
อ่า อืม
ในกรณีที่หลายท่านยืนยันตัวตนได้แล้วนะว่าฉันไม่ใช่บัญชีม้าจริงๆ
<clears throat>
ฉันทำธุรกิจนะ
ค่ะ
มีเงินไหลเวียนเข้ามาตลอดเวลา ก็ลองติดต่อเนี่ย หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ เอ โอ ซี เนาะ ที่จะช่วยตรวจสอบแล้วก็
ค่ะ
อ่า ยกเลิกอายัดบัญชีได้นะคะ
อ่า
อืม